อ่ะมากันที่ตัวแรกครับ Bomb King ครับโบนัส damage ครับจากปกติที่เขา เวลาอ่าปาโดนฮีโร่ฮะหลายๆตัวมันจะสร้างโบนัส damage ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีโบนัส damage แล้วครับ นะฮะ ถ้าการปกติจะไม่มีนะฮะ เออซึ่งถ้าเป็น Legendary Card นะครับจะมีอยู่นะครับ สำหรับ Legendary Card ครับก็เอาตัวที่ลบออกไปนั่นแหละมาใส่ใน Legendary Card แทนนะครับซึ่งใบแรกครับก็คือเพิ่มโบนัส damage ฮะ อ่ะจากปกติเมื่อกี้เห็นไหมว่ามัน เก้าร้อย เก้าร้อย ล้วนๆเลยฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นโบนัส damage แล้วฮะ มีโบนัส damage ปกติครับ ใบที่สองครับเพิ่ม knockback ฮะให้ตัวเองครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเวลา knockback ให้ตัวเองก็คือ ปุ๊บมันจะสูง ขนาดนี้เลยนะ สูงมากเลยนะครับ โคตรสูงเลย อ่ะเอาใหม่อีกรอบฮะ อือหือหัวนี่ติดเลยครับ ถ้าเอาใบที่ไม่มี knockback ให้ตัวเองล่ะ ปุ๊บ ปุ๊บมันจะสูงแค่นี้ฮะ <laughs> ซึ่งการ์ดที่เขาเพิ่ม knockback ให้ตัวเองครับน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับก็เป็นการ์ดที่เอ่อเพิ่ม เอ่อเวลาเราใช้ Poppy Bomb ฮะจะฮิลตัวเองแทนอะไรอย่างเงี้ยนะอืม <laughs> อ่ะใบที่สามครับ Grumpy Bomb ครับก็จะทำลายโล่ทั้งหมดนะ เวลาเราโยนไอ้ Grumpy Bomb นี้ไปครับ เป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะฮะ มันจะทำลายโล่เลยนะครับตามที่คำอธิบายเขาเขียนไว้นะครับซึ่งในสถานการณ์จริงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะทำลายได้ขนาดไหนนะครับ อืมประมาณนี้ฮะสำหรับ Bomb King ครับ ตัวต่อไปครับ Cassie ฮะ Cassie ก็ โบนัส damage จากการกลิ้งฮะซึ่งตอนแรกเรามีโบนัส damage จากการกลิ้งด้วยใช่ไหมยิงนัดแรกมันจะมีโบนัส damage นะครับแต่เอาออกไปแล้วฮะโบนัส damage จะไปอยู่ที่ Legendary Card แทนนะครับ ไม่มี ไม่มีโบนัส damage อีกแล้วนะครับ ซึ่ง skill กดคลิกขวาก็เช่นกันฮะเวลาเรากดคลิกขวาปุ๊บมันจะ knock back ใช่ไหมแล้วเราก็ยิงด้วยนะครับถ้ายิงโดนมันก็จะได้โบนัส damage นะฮะ แล้วก็ไม่มีเช่นกันนะ อืม ไปอยู่ใน Legendary Card ทั้งหมดเลยนะครับ ใบแรกครับ Legendary Card ครับใบแรกครับก็คือเพิ่ม damage ของ Blast Shot ฮะ Blast Shot ก็คือการกด Q นั่นเองนะครับ กด Q ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบครับอีกตัวหนึ่งก็สี่ร้อยกว่านะฮะซึ่งตามปกติมันอาจจะไม่ถึงนะ Blast Shot นะฮะมันจะ ไม่ถึงเจ็ดร้อยกว่านะมันจะอยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ Legendary อันที่สองครับเมื่อเรากลิ้งตัวฮะยิงศัตรูฮะจะสร้างโบนัส damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คืออ่าไอพวกโบนัส damage อ่ะจะมาอยู่ที่ Legendary Card นี่หมดละนะครับ เก้าร้อยสิบ
They're getting frisky.
แรงกว่าเดิมด้วยนะฮะเอามาอยู่ใน Legendary Card แล้วก็แรงกว่าเดิมด้วยนะครับ ใบที่สามครับก็คือการคลิกขวาฮะ skill ที่กดคลิกขวาแล้วเราก็กดคลิกซ้ายตามไปครับ มันจะสร้างโบนัส damage ใช่ไหมจากปกติฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่สร้างแล้วถ้าเราไม่ใช้ Legendary Card นะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้นั่นแหละนะครับ ทำให้เราได้โบนัส damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับของ Max เอช พี ครับ ก็คือยิ่ง บี เอช พี เยอะฮะ ยิ่งสร้าง damage ได้เยอะนะครับ อ่ะ Fernando ได้ไหมโอ้แหม อ่ะปุ๊บ เนี่ยฮะ สองพันสามร้อย ครับ คิดดูว่ามันแรงแค่ไหนนะ <laughs> โคตร โอ พี เลยอ่ะ เออ ลองคิดดูฮะ ปุ๊บ ของ Max เอช พี ครับ สองพันสามร้อย ฮะ คลิกขวาแล้วคลิกซ้าย ตายทันทีฮะ damage โหดมาก ตัวที่สามครับ Drogoz ฮะ โดนปรับ nerf อ่า damage ลงฮะ จากปกติคือ เก้าร้อยห้าสิบ ครับ เหลือแค่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับ Legendary Card นะฮะ อ่า
Beauty never dies.
แล้วก็เมื่อใช้ Thrust ฮะ เวลาบินครับ มันจะปกติจะสร้างโบนัส damage ด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีโบนัส damage แล้วนะครับ
Like this.
หายไปโบนัส damage นะฮะ เรามาดูเอ่อ Legendary Card ของ Drogoz กันดีกว่าครับ Legendary Card ของ Drogoz นะครับ ก็คือใบใบแรกนะครับ ก็คือเพิ่มความเร็วในการบินครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ทำให้เราบินเร็วขึ้นนะฮะ ฟึบนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันเร็วขึ้นนะฮะ เราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนเราบินนะฮะ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นเซตอื่นล่ะ ปุ๊บ มาเรามาดูกัน ปุ๊บ นะฮะ ก็จะช้าลงนิดหน่อยฮะ เห็นได้ชัดหน่อยนะ เหมือนเชื้อเพลิงจะหมดเร็วด้วยปะวะ เอ้ย <laughs> เหมือนเชื้อเพลิงจะหมดเร็วด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ อ่ะ increase flight speed and booster ใช่ฮะ เพิ่มเชื้อเพลิงแล้วก็เพิ่มความเร็วครับ เป็นสายบินนั่นเองครับ ใบแรกฮะ ใบที่สองครับ เพิ่ม damage ครับของอ่ากระสุน Rocket Launcher ฮะ แรงขึ้น แรงขึ้นแค่ไหนฮะ ชมกันฮะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ต่อดอกฮะ โอ้โห โคตรแรงเลยฮะ อือหือ แรงมากฮะ สายยิงครับ อาจจะบินได้ไม่นานฮะ อ่า พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ สุดยอด ใบที่สามครับ Fire Speed ครับ เวลาพ่นน้ำลายครับ มันจะมี knockback ครับ คือตอนแรกอ่ะ เรา อ่า knockback เราน้อยลงแล้วครับ เรามาดูกันว่า knockback ปกติเราน้อยลงแค่ไหนนะ ปุ๊บเห็นปะ
They're getting frisky.
เอ้ย ไม่ knockback เลย ไม่ knockback เลย ไม่มี knockback เลยนะ ดูอีกกันอีกครั้งฮะ ไม่มี knockback เลยนะครับ มีแค่ระเบิดเฉยๆนะฮะ ซึ่งใบที่สามครับ Legendary Card ใบที่สามครับ ก็คือเพิ่ม knockback เข้าไปครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทำโบนัส damage อีกสองวินาทีฮะ
Enemies firing on me.
โอ้ นะฮะ ก็จะเหมือนกับติดสถานะไฟไหม้อีกนิดหน่อยครับ โอ้ นั่นนะฮะ knockback ได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวผมลองเอาที่ Skye ตัวนี้แล้วกัน ปุ๊บ ปุ้ง อ่ะ knockback ก็ ประมาณเดิมแหละ ไม่ไกลมากนะฮะ อ่ะแต่ทำโบนัสความเสียหายนิดหน่อย ปัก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  อ่ะมากันที่ Kinessa นะครับ Kinessa มีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับ จากปกติเวลาเรา Fueling Charge ครับ จะมีโบนัส damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วนะครับ ไม่มีโบนัส damage แล้วนะฮะ แต่เขาจะเพิ่มเอ่อ damage นะครับ จากปกติ หนึ่งพัน นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันสองร้อย ครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้ที่หลังนะครับ ก็ ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย ครับ จากปกติ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย ยิงหัวก็ หนึ่งพันแปดร้อย ฮะ เท่าเดิมนะ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ อ่ะ Kinessa มี Legendary Card อะไรบ้างครับ ใบแรกครับ เพิ่ม damage ที่หัวครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิงหัวแรงขึ้นนะ เมื่อกี้เห็นว่า หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองดูฮะ บุ้ม สองพันสี่ร้อย ฮะ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย นะฮะ โคตรแรงเลยฮะ โอ้โห จุดเปลี่ยนของ Kinessa เลยฮะ สายยิงหัวนะครับ Legendary Card อันที่สองครับ ก็เกี่ยวกับอ่า Opposite Mine ฮะ ก็ ทำให้มัน slow หนักขึ้นฮะ ก็คือเมื่อ Opposite Mine ครับ จับศัตรูเดียวกันฮะ ตัวเดียว ตัว ตัวเดิมอ่ะ สองครั้งนะฮะ อ่า ตัวเดิมโดนหลายๆอันนะฮะ มันจะ slow มากขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฟุบ อันแรกครับ ดู Pip จะ slow ประมาณนี้นะฮะ อืม ก็เดี๋ยวดูดูอันที่สองฮะ ก็จะ slow หนักกว่าเดิมครับตอนนี้นะฮะ เดินแทบไม่ออกนะครับ อืม อันที่สามไม่แน่ใจว่ามีผลไหมนะ น่าจะไม่มีผลครับ มีผลแค่สองอันนะ เออ ก็ slow หนักกว่าเดิมฮะ โคตร slow เลยครับ ประมาณนี้ฮะ สายกับดักครับ โคตรปวดเลย โบนัส damage จากกับดักครับ ก็ยังคงเดิมฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะ Legendary Card อันที่สามครับ ก็คือเมื่อยิงศัตรูด้วย Fueling Charge ครับ ก็คือชาร์จเต็มนั่นเองครับ และในการยิงครั้งต่อไปครับ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีฮะ ในการยิงครั้งต่อไปจะสร้างโบนัส damage อีก สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูกันว่าโหดร้ายแค่ไหนนะ อ่ะ เอา Fernando มาดีกว่าครับ Fueling Charge ฮะ ปั้ม หนึ่งพันแปดร้อย นะ ครั้งต่อไปครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ประมาณนี้นะ ก็ผลจะแสดงอยู่ประมาณ ห้า วินาทีครับพอปลด ห้า วิปุ๊บผลก็จะไม่แสดงเราต้องทำ fully charge ใหม่นะครับ เพื่อให้ผลแสดงมาอีกครั้ง damage มันอาจจะมีแกว่งบ้างในช่วงนั้นนะครับ เออ ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับ Kinessa ครับ แรงขึ้นเยอะเลย ใครเล่น sniper บ่นไม่แรงไม่แรงนี่แรงมากแล้วนะฮะ โคตรแรงเลย อืม อ่ะมาดูตัวต่อไปครับ Sha Lin ฮะ Sha Lin ไม่ได้โดนปรับอะไรนะครับสำหรับการ nerf skill ปกติอะไรโบนัส damage อะไรไม่ได้โดนปรับอะไรเลยนะฮะ ก็จะมีเกี่ยวกับ Legendary Card ครับใบแรกครับเพิ่มการ stealth มากขึ้นฮะเวลาเราหายตัวครับนานขึ้นอีกสามวินาทีฮะ ปกติเราหายตัวฟุบมันก็จะมีระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เราหายตัวได้นานขึ้นอีกสามวินาทีฮะเหมือนจะเห็นได้ชัดนะว่ามันหายตัวได้นานขึ้นนะ อืม ฟุบ นานขึ้นอีกสามวินาทีฮะ ใบที่สองครับเมื่อเราใช้ skill ultimate ครับเราจะดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูฮะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน เอ่อ แรงแค่ไหนนะ ลองดูฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ้งโอ้โหเลือดเต็มอือเลือดเต็ม เลือดเต็มเลย เลือดเต็มเลย ไม่ไม่ดูดแล้วฮะ หมด ulti ก็ไม่ดูดแล้วฮะ ประมาณนี้นะ ใบที่สามครับก็คือทำให้เราง้าง ธนูได้เร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จได้เร็วขึ้น ประมาณนี้ฮะชาร์จได้เร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่เขาว่าอย่างนั้นแหละ นะ ก็ นิดหน่อยฮะมีความรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวต่อไปครับ Tyra ฮะ Tyra ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับการ nerf skill นะฮะไม่มีเลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ Legendary Card นะครับก็สามารถดูดเลือดได้ครับใบแรกครับดูดเลือดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูฮะให้เสียเลือดเล่นกันนิดนึง ปรับ
Careful,
ปรับนะฮะ
I bite back.
นะครับยิงแล้วดูดเลือดได้ฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
The wild claims you!
มาดูอันที่สองครับ Net Launcher ฮะก็เป็นเอ่อ Legendary Card ครับเป็นการเพิ่มโบนัส damage ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่หายไปนะครับผมไม่รู้ว่าเขาคำนวณกันยังไงนะแต่ที่เข้าใจก็คือเอ่อยิ่ง เอช พี น้อยยิ่งแรงนะครับอ่ะมาดู Skye ฮะที่ เอช พี เต็มนะครับ เจ็ดร้อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะยิงให้ Skye เลือดเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็คลิกขวาปุ๊บเป็น damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็คือยิ่ง เอช พี น้อยยิ่งแรงนะฮะ จาก base damage ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือสูงสุดก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ เออของ base damage ก็คือ เจ็ดร้อย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เอช พี ฮะยิ่งเลือดเหลือนิดเดียว
A most successful hunt!
เดี๋ยวโอ้ไม่ตาย ก่อน <laughs> อ่ะยิ่งเลือดยิ่งเลือดเหลือน้อยฮะยิ่งแรงฮะ
Enemies!
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ซึ่งผมคิดว่ามันคือ หนึ่งพันสี่ร้อย คือสูงสุดนะครับ ใบที่สามครับ Hunter Mark Hunter Party Hunting Party <laughs> Hunter Mark Hunting Party โอ้ ชื่อไม่รู้จะอ่านอะไรเลยนะครับ ใบนี้ฮะทำให้เราเอ่อเวลาเรา mark ศัตรูฮะ เพื่อนเราก็จะได้โบนัส damage ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีเพื่อนอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ซึ่งตามที่คำอธิบายมันบอกฮะ คือเพื่อนเราจะได้โบนัส damage ด้วยฮะ จากปกติเรายิงปกติจะหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม แล้วเรา mark ครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดอะไรประมาณนี้ฮะ เพื่อนก็จะได้โบนัส damage ขึ้นมาด้วยครับ มากันที่ตัวสุดท้ายของสาย damage ครับตัววิกฮะ Viktor ฮะ ก็เอ่อ วิ Legendary ครับ ใบแรกครับ ก็ได้รับโบนัส damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เวลาเราซูมฮะ มันจะแรงแค่ไหนฮะ ก็ดูกันแล้วกันนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ฮะ นะ ก็ถ้าใช้เซตอื่นล่ะ ปุ๊บ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ฮะ ต่างกันประมาณนี้นะ อืม ซูมแรงขึ้นฮะ สายซูม อันที่สองครับ เวลาเราวิ่งครับ เราได้ เอช พี ครับ สองร้อยห้าสิบ ต่อวินาทีฮะ ก็ทำให้เราวิ่ง วิ่งฮิวนะครับ เรามาลองกันดูว่าปกติเราวิ่งมันจะไม่ฮิวใช่ไหม ปรับ ปรับ ปรับฮะ เราจะวิ่งแล้วก็ฮิวตัวเองไปด้วยฮะ อืม สายวิ่งฮะ ประมาณนี้ครับ อันที่สามครับ ก็คือได้รับโบนัส damage ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในขณะที่เรายิงปกตินะ แบบไม่ซูมนะครับ เป็น hip firing นะครับ ก็คือยิงปกตินั่นเองนะฮะ อ่ะ ยิงปกติครับ โอ้ แรงมากเลยนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลองคิดดูว่ามันแรงแค่ไหนนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองฮะ อย่างที่เห็นฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง สองร้อย กว่านะครับ แป๊บเดียว Fernando ตายนะฮะ สมมติว่าถ้าไม่ได้เป็นสาย hip fire นะฮะ ไม่ได้เป็นสายยิงธรรมดานะ ก็จะเหลือประมาณนี้ฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ โอ้ ต่างกันลิบลับฮะ อืม สุดยอดเลยฮะ ใบนี้นะครับ สำหรับคนไม่ชอบซูมฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ฮะ นัดแรกนี่ สองร้อยยี่สิบสอง เลยทีเดียวนะ
That's nine in a row.
เดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนแปลงของการ์ดใน loadout กันนิดนึงฮะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางใบฮะ ก็ไปชมกันนิดนึงฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะฮะของสาย damage นะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงของการ์ดกันครับ ก็คือการ์ดบางใบฮะ เอาไปใส่ใน Legendary Card แทนนะครับ ซึ่งการ์ดใน loadout ก็จะเปลี่ยนแปลงไปฮะ บางใบนะครับ ของ Drogoz ฮะ ใบแรกครับ ก็จากปกติที่ทำให้เราบินได้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็เร็วขึ้นฮะ ไปใส่ใน Legendary Card เรียบร้อยฮะ เป็นใบนี้แทนครับ อ่า เพิ่ม Crowd Control ฮะ เจ็ด ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Crowd Control ก็คือการลดการ slow ฮะ slow stun hex ทั้งหลายแหละนะฮะ ใบที่สองครับก็คือ Spitfire ครับจากปกติที่เขา cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง วินาทีครับ ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่ง วินาทีครับ ก็เป็นการปรับ nerf ลง หนึ่ง วินะฮะ ต่อไปครับก็เป็น Bomb King ฮะ Bomb King จะมีการเปลี่ยนแปลงการ์ดครับจากปกติการ์ดของเขาที่มันถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่ใน Legend แล้วนะครับ ก็ตรง loadout ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม มีใบไหนบ้างครับที่เปลี่ยนครับ มีเอ่อ Explosive Enchant อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ฮะ Explosive Enchant นะฮะ ก็คือเมื่อเราโยน Poppy Bomb ไปฮะ จากปกติ Poppy Bomb นี้จะทำการเอ่อ knock back ตัวเองใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น Poppy Bomb จะ heal ตัวเองฮะ โยน Poppy Bomb เพื่อ heal ตัวเองครับ ห้าสิบถึงสองร้อย ฮะ ใบที่สองครับ Doomsday ฮะ ใบนี้จากปกติที่มันจะสร้างโบนัส damage ให้กับ shield ใช่ไหม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น heal ฮะ จาก shield เป็น heal ฮะ heal ตัวเอง ห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ก็อาจจะยืนนานขึ้นนะสำหรับ Bomb King นะครับ ก็มีสะมีการ์ดที่ช่วยในการ heal มากขึ้นนะ จากปกติที่แบบว่าเอ่อยืนยากหน่อยนะ <laughs> อันนี้อาจจะโยน Poppy Bomb ฮะ เพื่อหนีหนีแล้วก็ heal ตัวเองด้วยนะ สองร้อย อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวอื่นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาดูกันฮะว่ามีตัวไหนที่มันเอ่อเปลี่ยนแปลงไปอีกครับ ก็เจอกันฮะ หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ